ตั้งเป้าน้อยแต่รางวัลที่4 10 ใบ
ก็นี่แหละนี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับรางวัลที่4นะครับที่ผู้หญิงไปเมื่อวานครับ นี่ ขึ้นเงินเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
991วันนี้หนูก็ไม่ได้เอามาเลยดิ
ดึงแล้วครับดึงแล้ว
เอานี่ไปด้วยสองชุด
เอาเฮดิเฮ เฮ เอาแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube
ก็ไปกดไลค์ทุกรอบเลย
มาแล้วครับได้เห็นเมื่อวานนี้ที่ผมสัมภาษณ์
เออ
พี่คนนั้นน่ะ ที่ว่าถูกกับเฮีย ใบหนึ่งอ่ะ
อ่า
อุ้ยนี่ครับนี่ครับนี่ตัวเป็นๆผมคิดว่าจะยังไม่ได้มานะนี่
ยังรอจังหวะมาฮะ
อันนี้ ได้อะไรมาแก้บนครับนี่
วันนี้ได้ผลไม้มา9 อย่าง
9 อย่าง
ตอนก่อนตั้งใจอ่ะ จะถวายเยอะกว่านี้แต่ได้ตั้งเป้าน้อยแต่รางวัลที่4 10 ใบ
ก็นี่แหละนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วนี่โอ้ยผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานนี่เอง
เอ้าเหรอ
ครับผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานพี่มีพี่คนหนึ่งที่อยู่หล่มสัก เขาเห็นคลิปผม
เออ
เขาเห็นพี่
อืม
หยิบลอตเตอรี่2 ชุด
อืม
ชุดละ5ชุดละ10 ใบ
ใช่ฮะ
พี่เขาก็เลย ซูมดูเลขตัวที่มันถูกรางวัลที่4เนี่ย
อ่า
เขาเอาไปซื้อ เขาบอกว่างี้เพราะว่า
อืม
เขาอยากซื้อกับคนที่ดวงเฮงๆอย่างพี่เนี่ยอย่างพี่เนี่ยอย่างพี่เนี่ยก็เลยเขาก็เลยซื้อตามใบหนึ่ง
เออ อ๋อเขาถูก
ถูกรางวัลที่4อันเดียวกัน
อ๋อ อ๋อจริงดิ
ครับ
โอ้ดีใจด้วยดีใจด้วย
อันเดียวกันครับใบเดียวชุดเดียวกันนั่นแหละเขากดซื้อใน ลอตเตอรี่พัด
อ๋อแสดงตอนผมซื้อเขาดู
ตอนที่พี่ดึงขึ้นมา
อ่าฮะ
ดึงขึ้นที่หน้า
หน้าท่านนั่น
นะครับผมก็ซูมตัวเลขให้แก
อ๋อเออดี
แกก็ไปแคป แล้วแกก็ไปซื้อ
อ๋อดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับโอ้โหนี่ครับ เพิ่งทำคลิปไปเมื่อวานนี้มาแล้ว
แสดง <laughs>
แสดงว่าวันนี้ได้เลขอะไรครับ
วันนี้เหรอ
วันนี้เดี๋ยวเราเอาเลขต่อเลย แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ด้านหน้านะเพราะว่ามันห่างกันไกลเกินไปเราไม่ได้ดูคุณพี่เขาแก้บนเนาะ มาแล้วครับนี่นะครับนี่นะ อุ้ย4 ตัวนี่
อืม
9 1 2 2
22เมื่อวาน
2 2เอาเมื่อวาน
ใช่
2 2เอาเมื่อวานครับ ได้ลอตเตอรี่ยังครับ
ยังเลยฮะ
ยังเลยยังเลยไอ้ลอตเตอรี่นะมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอ
นี่ไง322จุดไข่คราวที่แล้วที่มาแก้บน
นี่ฮะ
ไปเล่าเมื่อวาน
โอ้2 2 3 ออก3ตัวตรงเลยโอ
ใช่
้
แล้วก็อันนี้
วันนี้ นี่หลักฐานครับมาแล้ว นี่ครับรางวัลที่4นะครับ รางวัล 2 623 635นะครับ10 ใบนะครับ นี่ครับที่ผมสัมภาษณ์พี่ผู้หญิงไปเมื่อวานครับ นี่ ขึ้นเงินเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อย แม่งวดนี้เอารางวัลที่1กันนะพี่เนาะ ไม่
งวดนี้ถ้ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะจ้างนางรำมารำ
พี่ผมมีเคล็ดลับอะไรบ้างครับ บอกหน่อยครับว่าทำไม
ก็ส่วนมากจะทำบุญพระในบ้าน
ถูก
ดูแลแม่ตอนนี้แม่ก็เป็น ผู้ป่วยติดเตียงอยู่
ครับเฮ้ยยืนตรงนี้ดีกว่ามั้งครับจะได้เห็นปู่ด้วยโอ้
แล้วเรา ก็ตะเวนทำบุญฮะเราก็ตะเวนทำบุญไปเรื่อยได้เงินมาแล้วก็ไปทำบุญเหมือนเงินต่อเงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ตอนแรกที่
แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ไหว้สวดมนต์แล้วก็นึกถึง ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกที่ผมสัมภาษณ์คุณพี่ที่ว่า คุณพี่ไม่บอกเนาะว่าถูกเท่าไหร่เนาะแต่ว่าได้เยอะ ผมก็ เห็นลอตเตอรี่กระซิบบอกว่าคุณพี่ถูก แบบว่าเหมือนรางวัลที่1เลย5-6 ล้านเลยเหรอครับ
เออประมาณนั้นแต่ถูกใต้ดิน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าได้โชคจากปู่เนาะ
ใช่ได้ซื้อปู่ก็ครั้งแรกที่ดูของคุณจอนนี่ดูแล้วแคปรูปไว้ท่านแคปรูปปู่แล้วก็อธิษฐาน
งวด ครับ ครับ
ขอให้ลูกมีโชคนะลูกจะกลับมาไหว้อีกเลย
แล้วก็ได้มาจริงๆครับ
ใช่
นี่เป็นงวดที่3งวดที่2ได้ไปแล้ว
งวดที่เนี่ยงวดที่สอง
งวดที่ 2
งวดที่ หนึ่งแล้วเนี่ยงวดที่สองถ้าเนี่ยที่มาครั้งเนี้ยงวดที่สาม
อ๋อใช่งวดที่3งวดนี้ก็ได้มาแล้วก็ได้เลขที่ตัวไหนนะพี่นะ
ใช่ใช่เนี่ย
เมื่อกี้4ตัวเลยนะ
ใช่สี่ตัวเลยครับ
4ตัวเลยนะครับ4ตัวเลย
พี่คนนั้นว่าเอ้าปกติมันก็แค่สามตัวใช่ไหมมันขึ้นมาสี่ตัว
อันนี้ไม่ใช่ทูบยาวนะ
ไม่
ทูบธรรมดาเราเนี่ยแหละ
ทูบสั้นครับ
ทูบธรรมโทษนะพี่ นี่ครับ ปกติจะไม่มี4ตัวนะ
ไม่ฮะ
ทูบสั้นธรรมดาของเราเนี่ย
ใช่ฮะ
9122โอ้ยผมก็ดีใจแทนเนาะ
แล้วแต่ดวงครับ
มันไอถูก3ตัว6ล้านนี่ไม่เท่าไหร่นะ ไอถูก6ตัวเนี่ย
ใช่ เนี่ยผลไม้มาเท่า
โอ้นี่ไงนี่ไงผลไม้ครับ ผลไม้ ผลไม้9อย่าง9โอ้โห
กล้วยเก้าส้มโอเก้า ทุกอย่างเก้าหมดครับ
อันนี้เล็กอันนี้ไม่ใช่เล็กแล้วนะครับนี่แต่ว่าเล็กๆอยู่เนาะ
เล็กๆอยู่ครับ
เล็กๆสำหรับพี่นะครับ
แต่คือตั้งใจบอกปู่ว่าถ้าถูกวันที่หนึ่งอ่ะปู่จะเอาหัวหมูหัว199หัว แล้วก็พวงมาลัยก็99พวงแล้วไข่ไก่999แผง
ผมว่าพี่ได้แน่
แล้วก็นางรำจะตั้งนางรำมาเก้าองค์ถ้าถูกวันที่หนึ่งจะมาถวายปู่
ครับผมว่าพี่ได้แน่ ยังไงมั่นใจผมว่าพี่งวดที่3นี้
สาธุสาธุ
งวดที่3นี้ต้องมาแน่นอนผมว่า
พูดแล้วขนลุก
ขนลุกเลย ไม่หรอกเพราะว่าพี่เขาเนี่ย ครั้งแรกก็ได้เลยครั้งที่สองเราคิดว่าคงจะ นั่นแหละเนาะพี่ก็คงคิดว่าผ่านๆ
อ่า ใช่
แต่ก็ คิดว่าคงจะได้แต่ว่าไม่ใช่คิดว่าจะได้
ไม่คิด
รางวัลใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ก็ ตอนหวยออกอ่ะ ถูกซื้อ1145
อืม
ไอ้045 แต่ถูกสองตัวเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มาตรวจลอตเตอรี่ตรวจแล้วตรวจเฮ้ยใช่เหรอว่ามันขึ้น คุณผู้โชคดีแสดงความยินดีตรวจประมาณ5 รอบไม่แน่ใจว่าตัวเออ
ไม่แน่ใจ <laughs> แต่
เคยถูกแต่ว่าสองตัวสามตัวแต่หกตัวยังไม่เคย
ครับ ปกติตรวจในโทรศัพท์ถ้าไม่มั่นใจต้อง ไปซื้อไอ้โพยมาด้วยนะผมอะ
ใช่ใช่
ต้องซื้อโพยมาตรวจอีกต่างหากนะ
ใช่ซื้อตะโพยก็ใช้มือโทรศัพท์เนี่ยตรวจนะเฮ้ยใช่หรือว่าตรวจห้าหกรอบคิดดูสิ
เพื่อความมั่นใจ ครับ เออ สุดท้ายก็รางวัลที่สี่
วันที่สี่
ตกที่พี่โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ อย่าง อย่างวันนี้อย่างนี้ปู่ขอวันที่หนึ่งแล้วปู่เด้
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอ้
อ
นี่ครับนี่ครับดีใจมาก รางวัลแต่ว่ารางวัลเนี่ยมันน้อยกว่าที่เฮียซื้อถูก6
<coughs>
ล้านเนาะมันน้อยกว่าก็จริงแต่ว่ามันโอ้โหคุณค่ามันคือ2
น้อย
งวดติดเนาะ
ใช่
2 งวดติดเนี่ย สุดยอดมากครับ
ถึงวันนี้ต้องเอาหนัก่ๆเอาหนัก
นี มั่นใจมั่นใจ ไม่อย่างนี้ผมว่า
ๆครับ
ซื้อตัวไหนปู่คงจะให้นั่นแหละ
ใช่
ไม่เกี่ยวว่าจะจุดธูปหรือจะซื้อตัวธูปหรือยังไงมั้ง
ไม่ ก็งวดที่แล้วผมจุดได้322แต่ก็
ใช่
ลอตเตอรี่ก็ไม่เกี่ยวกับปู่คืออยู่ที่เราจับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวตัวเลขเลยนะ
ใช่ไม่อยู่ที่เราจับ
เอ้า พี่เขาถูกได้ยังไง พี่ผู้หญิงเมื่อวานมาเล่าให้ผมฟัง
เอาพี่วิ่งมาเมื่อวาน
ก็ ใช่ พี่
อ๋อ
คนที่ซื้อตามพี่เนี่ยใบหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เขาซื้อน้ำมันมาถวายปู่น้ำมันพืชมาถวายแล้วก็มานั่งเล่าให้ผมฟังนี่นะอยู่ด้านใน
อ่า อ่า
บอกว่าถ้ามาอีกอย่าลืมซูมตัวเลขให้พี่เลยนะว่า
<laughs>
<laughs> เอายังไงดีเนาะ พี่จะไปซื้อลอตเตอรี่ไหมนี่
ไปไปเดี๋ยวแวะซื้ออยู่
แวะ
ก็เจอคนที่ขายเมื่อกี้ก็นั่งอยู่นะพี่หนูรอพี่นะหนูจำพี่ได้งวดที่แล้วพี่ซื้อกับหนูอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอเคเดี๋ยวผมตามออกไปครับ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวตามออกไปดีกว่าไปเอาลอตเตอรี่กันดีกว่าเดี๋ยวทิ้งปู่ไว้นี่ก่อนนะปู่อยู่กับลูกหลานไว้ก่อนนะปู่อยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวผมมาครับ
ได้ได้ ไปเอ็มไปเอ็ม
ไปครับนะไปดูลอตเตอรี่ปู่ดีกว่า
สับปะรดสับปะรด ก่อนนะครับ
เวลาเลี้ยว
ไม่ถึงไม่ถึง นี่ก็ยกสูงเลย
เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆต้องเปิดเงินเปิดโชคลาภเปิดชีวิตเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์ให้กับนายเป็นสาธุรวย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 ปู่เด้อสาธุรวยรวยรวย
สาธุสาธุ มาเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลข
ให้ยกไปหมดหรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวเราไปลุ้น
อะไรอ่ะ
ลอตเตอรี่กันลอตเตอรี่กัน ไหนคุณที่ขอถ่ายไอ้เต็ง
แล้วนี่แล้วก็ตรงอันนี้
ทูบนิดนึงครับ
มะพร้าว
เดี๋ยวจะแต่งซะก่อน โทษนะครับ
อย่างละลูกละลูก ถึงมีความ
อย่างที่ พี่ไม่เอาไปเดี๋ยวผมพี่ฝากไว้ให้พี่หมูก็ได้พี่หมูเป็นคนดูแลตรงนี้เดี๋ยวพี่หมูจัดการให้แจกจ่ายให้
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเค
นี่ครับนี่
ที่เขาไปมานี่
นี่เด้อครับ
อ่าอ่า
แล้วก็อย่างที่พี่เอาเดี๋ยวพวกหนูจะช่วยยก
9122 เดี๋ยว
อ่าได้ได้
ไป
เราไปรอลุ้นลอตเตอรี่กันต่อครับ
ไปเหรอ เนี่ย
เอาไป
เดี๋ยวเฉียนหลังคามันเฉียนเฉียนเฉียนนั้น หวย10ใบนะครับรางวัลที่4นะครับ โชคดีของพี่คนนี้นะครับ ที่ไม่นั้นถูกหวยนะที่ไม่นั้นถูกหวย สาธุ
พูดอยู่นะครับเฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยนะพูดตามเฮียเลยครับเด้อ เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวยอุ้ยขนลุกเลยครับพี่เขาให้ผมนะครับเลขที่ได้มา124ครับ อุ้ยหาลอตเตอรี่เลยไหมเรา124ครับสาธุสาธุ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อย่าปากอย่าปาก
อย่าปากอย่าปาก
ห้ามพูดนะ
อย่าปาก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 
พี่รอเธออยู่เด้พี่มานี่แล้วหนู
ยิ้มทำไม
ยิ้มทำไมด้วยเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้ว
มาหน่อยมาหน่อย พี่ให้เธอเลขเดียว 97
คนจะรวยเนาะ
เอาเรามุมผิดมุมหรือเปล่าให้เขาเลือกลอตเตอรี่ต่อไป
จริงๆ
เอา19ไปรวยไหมพี่ว่าเลขอะไร19ไหมพี่ได้เลขอะไรเนี่ย
ฮะ เมื่อกี้เหรอ ได้9122
เห็นไหมนางเขาพูดอยู่เมื่อกี้หนูบอกว่า1991พี่เขาจะต้องมาซื้อให้เราไหมวะนะ
พูดกันอยู่เนี่ยกับน้องอ่ะ
พูดแล้วก็พูดอยู่ขนลุก ขนหัวลุก
แต่ที่สำคัญ แกจะซื้อตัวเลขอะไรก็ได้
เนี่ยมันหนูมีเนี่ย 1991หนูวันนี้หนูก็ไม่ได้เอามาเลยดิ
19 ดึงแล้วครับ
ขนลุกเลย
เอานี่ไป
ดึงแล้ว
นะ
ด้วยสองชุดเนี่ย
คุณพี่
เท่าไหร่เนี่ย
ลุกเลย
โอ้
โอ้โหเอาแล้วครับ
นี่ด้วยนี่ด้วยหนูจองไว้พี่เลย
491 697แค่นี้3 ชุดก่อน
กี่ชุด
อันนี้ล่ะ
ไว้ก่อน
หนูลดให้หนูจะลดให้หรอก
คิดถึงคุณพี่อยู่
ตอนนี้
คิดถึง
นี่แหละที่ถูกหวยเยอะๆซื้อด้วยกันแต่ผมซื้อแค่
อืม แกบุญดี
5 ใบผมไม่ถูก
โชคของพี่เขาศรัทธา
แกศรัทธา
เขาศรัทธา
5ใบอีกแล้วครับ
ที่ศรัทธาเท่านั้นที่
พี่เขาศรัทธาบารมีเขาถึง
ฟึบ
พี่เขาเป็นคนที่มีบุญ
โอ้โหสุดยอด
8 3 8 9 3
วันนี้แกจะถูก60 ล้าน
3 3 อันนี้พอละ
โอเคมา เดี๋ยวมา
เรียงเลยเอาเรียง
ซูมก่อน
หนูขึ้น
ซูมก่อนซูมก่อน
โอ้ยเนาะ
เรียงก่อนเรียงก่อน
พี่เอาไปเถอะ
เดี๋ยวจะเย็ดเอา
เรียงเป็นหลักฐาน
เนี่ยเป็นหลักฐานกัน
พี่เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ
คุณพี่แล้วไปแทง
รถใช่ไหม
หนูจะลด
หนู
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ให้หรอก พี่ลดให้จริงหนูอยากให้ได้
เดี๋ยวนะครับ มาหนึ่งในนั้นต้องมีรางวัลที่หนึ่งละ
โอ้
นะครับเจ้าของ
มาเอา มาอีกชุดหนึ่งเอามาอีกชุดหนึ่ง
อยู่นี่ อันนี้กัน
เดี๋ยวอีกยังอีกชุดก่อนยังครบชุดก่อน ยังอีกชุดก่อน
คุณพี่มาเลือกทางหนูหน่อย
เดี๋ยวลุกขึ้นก่อนนะเดี๋ยวนะครับ
โอ้ยอยากดูได้อยากดูหน้าเขาจัง
นี่นะเจ้าของนี้นะครับ คนขายคือคนนี้นะ
พี่เขาไม่ยอมเปิดแมสเลยนะแต่ผมเห็นหน้าแกท่านหน้าแกละหน้าแกละ
เออจำได้จำได้
ถ้าจะถูก60 ล้านยิ่ง
เนี่ยคนสุดหล่อนะเนี่ย
อ่ะ พี่
ให้พี่เขารวยกว่าเดิม
ที่อยู่หล่มสักนะผมถ่ายให้พี่แล้วนะ
<laughs> พี่รอพี่ผู้หญิงคนนั้นก็รอไงถูกก็ถูกไปใบไงคนเดียว
เลือกเอานะครับ เลือกเอา
ก็ดูจากผมไปอ่ะแล้วก็ไปซื้อในเพจ
คนลุกจังเลยหนู
อ่ะพี่ช่วย
พี่ถูกเยอะๆ
ไหนลอง
เอาชุดหนึ่งครับชุดหนึ่ง
รวยรวยรวย
หยิบมาชุดหนึ่งให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวนึง
มา ลองถ่ายหัน
ดู
อันนี้ผมไม่เห็นนะ <laughs> ผมไม่เห็น
นี่ไม่เห็นนะครับนี่คือชุดที่คุณพี่เขาเน้นแล้วครับอ่ะถือ
เห็นไหมเขาบอกแล้วไม่รู้ว่ามีบุญสัมพันธ์กับแกบอก
อ่ะถือ เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้เน้นกัน เน้นนะครับตัวนี้ครับ
91 ดูดูดู
61เอ้า
ยังคุยกันอยู่กับ
งวด
เฮ
น้อง
ที่แล้วก็6นำห้น้านะพี่
ย
อ่า
400,000น่ะ
ใช่635
6นำหน้านะครับ616119นะครับ
พี่ถูกอะไรนะ
อ้าว
ใช่
นี่นะครับ
นี่ครับ
635
เห็นตัวเน้นตัวเน้นตัวเน้น
นี่นะครับเจ้าของคือคนนี้นะครับ
ตัวเน้น
มือ
ใช่ไหม
ติดตามไว้
หนูเย็นเจี๊ยบ
ตัวเน้นตัวเน้น
คนขายนี่นะครับ
พี่
อ่ะคิดตังค์คันนี้
เท่าไหร่
โอ้ เป็นลมเลยเป็นลมไปรอทางเนี้ย
เป็นไม่รอเลย
ก็ถูกหลายหลาย
อ้าวคิดตังค์
ลดนะ
เออ
อุดหนุนร่างตามมาอุดหนุน
รถค่ะ
อันนี้ 2,500 10,000
สัญญาคือสัญญา
จ้า
อัน10,000กับ700หนูขอ 10,000 2,500ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ชุดละ2,500เอา 2,500
อุ้ยเดี๋
แค่
ปกติ
ยวจับมือ
มีคนเดียวนะเนี่ยคนเจ้ายังมีไว้คนเดียวเนี่ยจะอุดหนุนนะ
เอาเฮดิเฮ
เอ้ย
เฮ เอาแล้ว งวดนี้มาอีกแน่
คุณพี่คุณพี่ฝากแผงนี้หน่อยนะ
เอานะครับก็เอา มะพร้าวยังไปไม่ส่งไปถึงที่เลย
โอ้
ไม่ได
เดี๋ยวผมไปเอา
เดี๋ยวนี้
้
มาเลยพี่ผมไปอ่ะ
ใจแรกใจกันหนูจะรอไปเป็นคนรับใช้ที่บ้านเนี่ย60 ล้านเนี่ยให้พี่
โอเคครับ นี่รอนะรอลำ
ให้พี่เขารวย
ผมจะจ้างนางรำมา
จะรอลำ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
ให้พี่ปังๆนะคะ
อย่างนี้เด้อสาธุ
สาธุ
เฮงๆนะค
สาธุ
เด้อครับรวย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 งวดนี้
ะ เอาดูให้แกหน่อย แกก็อยากดูด้วยเนี่ยนะ
นี่ก็ดวงเฮงเหมือนกันนะนี่พรุ่งนี้จะแก้บนแล้วนะเนี่ยพรุ่งนี้จะแก้บนแล้ว
ใช่ ถูกทุกงวดพรุ่งนี้จะแก้บน
เอาเหรอ
ถูก
จ้า
ทุกงวดเลยครับ
ถูกทุกงวดเลยค่ะ
อืม
แต่ผมซื้อผมไม่ถูกเล้ยเจ้านี้
โอ ย
ไอ้ที่ถูกทุกงวดไม่ใช่นะเฮียมันเหลือ
บุญ ของผมไม่มีวาสนา
เอาเลขที่เหลือจะได้ที่ถูกเนี่ย
มันเหลือ
ไม่ค่ะเลขขอปู่เลยค่ะ
เอาเหรอ
ขอปู่เลยขอปู่เลยครับ
ว่าไง
ขอตัวนี้แล้วกัน
โอเค
เลขใบหนึ่ง
ว่าไง
ไหน
อุ้ย
อีกใบหนึ่ง
เอา
คุณพี่ขอชุด 10
กะเพราหมู
อีกใบหนึ่งคืออะไรเอ่ย
ใบหน่อยได้ไหมขอชุด10ใบสองชุดเดี๋ยวพี่จะ
กะเพราหมู
ขอดูหน่อย
ลดให้เอา
แค่
สิ
23 พอ
นี้แหละ
เอาแบบ
ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวกับน้องแล้วกัน
ชัดไหม
นางเอากะเพรา
โอเค
โอเค
หมูเหรอ
นี่ครับนี่คือชุด
ฝากเนื้อฝากตัวกับน้อง
เอามาให้นางกล่องหนึ่งแค่นี้แหละ
เอาชุดเดียวเอานี่เอา91ขอเอาสองใบ
อีกชุดหนึ่งนะครับ
โอเค
โอเค
เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้
91อันนี้ตัวกลับนี่ตัวกลับ
25อันนี้ลดให้น้อง700 25เป็นเท่าไหร่
ก็ 700กับ 3,200
เป็น 23
นี่อีกชุดหนึ่งครับ
พี่แกไป
ไม่เอาไปสองชุดเลยอันนี้พี่เอา2,000พอ
อะไร
นะครับตามนั้น
จ้าได้ค่ะ
อุ้ยหนูขนลุกหนูตั้งหนูขนาด
สาธุเฮงเฮง
ทั้งหมดคุณพี่เขาซื้อไป
หนูพูดไว้อยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้
อันนี้10,000
ที่เลขอะไร635เหรอ
อันนี้อีก 7,000 กว่า
ที่ได้รางวัลอะไร
ใช่ใช่
ก็ประมาณว่า
35
นี่ไง
เดี๋ยวนะเขาก่อน
3,200
เดี๋ยว ผมเอายกของ
สาธุสาธุ
พี่60 ล้านนะคะวันนี้
ยกของ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
จะรอไปเป็นคนรับใช้ที่บ้าน
ทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย
นะ ไม่รู้อ่ะนับ
นับ
เยอะเลย
เดี๋ยว
ไม่ใช่เจ้า
ไม่ใช่ของหนูหรือเปล่าที่หนูวิ่งตามเฮียมา
ไหนเดี๋ยวปลูกอะเดี๋ยวอย่าเพิ่งปลูก
ของหนู 025
พี่ปลูกพญานาคไหนดูหน่อย
60 ใบ 60 ใบครับ
ฮะ
เดี๋ยวหนูดูปี้หน่อย
ถ้าไม่ใช่ของไอ้นี่มันมีสองทั้งหมดมันมีสามคน
ไหนดูปี้หน่อยเดี๋ยว ดูหัวมันแบบเนี้ยดูหัวมันแบบเนี้ย
อืม
อันนี้น่าจะเป็นของหนูไม่ของหนูก็ของยายอ้อยเพราะว่าหนูใช้แต่ปี้แบบนี้
อ๋อจะเป็น
ถ้ามัน
จะใช้แต่แบบนี้
มี
สติกเกอร์
สามคนมี
ที่ตอนนั้น
จะเป็นพญานาคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่หนูจะใช้ของปู่ล้วนๆเลย
จะมีสูตรของเขา
ใช่หนูจะใช้ทั้งหมดเนี่ย
ที่ตอนนั้นซื้อก็จะมีคนหนึ่งที่ไม่
มีสอง
หนูจะใช้
มาเนาะอีกคนหนึ่ง
มีสองที่นั่งสอง
มีสองชุด
คนหนึ่ง
ท่าน
ใช่
มีสองคนแต่ว่าสองชุด
คู่กันไง
หนู
ไม่รู้
อ่า
จะใช้ตรงนี้
ว่าใครชุดที่ถูกนะมันอยู่ของใคร
อ่า
อ๋อแต่ว่าสองคนนี้แหละ
แต่หนูถ่ายรูปไว้ทุกชุดนั่นแหละ
แต่หุ่นแบบนี้แหละหุ่นแบบนี้เหมือนกันหุ่น
คนเดียวกันพูดง่ายๆคนเดียวกัน
ดีแล้ว หนูดีใจที่แบบได้ให้ลูกค้าถูกเยอะๆจะได้มาเยอะๆค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับสาธุ
วันนี้จะมีนางรำให้ปู่แล้ววันนี้
ครับสาธุสาธุ
งวดนี้ขอให้ถูก60 ล้านนะคุณพี่
หนู
สาธุสาธุ
นะ
ยินดีพี่ด้วย
สาธุสาธุ
60 ล้านเลยนะ
ค่ะ ให้พี่ได้เยอะ
เอาให้ได้เอาให้ได้
จะมีอะไรตรงนี้จะมีอะไรดี
นี่นะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่บารมีถึงผมด้วย
ได้ได้ เออ
คนลุก
ใช่บารมี
บารมีถึงผมด้วย
ถึง
เอาละปู่โอเคครับรวยรวยรวย
ครับรวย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 ไปครับไปยกของไปส่งก่อน
ไปครับ
2 3
ครับเดี๋ยวผมไปรับเอาของด้วยครับ
2 3
ไปครับ
เอาของข้างบนด้วย